ทุเรียนอายุครบ1ปีขึ้นไปควรใส่ปุ๋ยอย่างไรให้โตไว สวัสดีครับมาพบกับธนวินท์เกษตรออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุครบ1ปีเลยครับ และปุ๋ยที่เราจะใส่วันนี้ก็คือปุ๋ย อินทรีย์เคมี JLC 633นะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยที่อินทรีย์กับเคมีนะครับ อยู่ในเม็ดเดียวกัน โอ้โห เป็นปุ๋ยที่เกรดพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับมีจุดเด่น 5 อย่าง 1. เป็น ปุ๋ยที่พอกแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้านาโน 2. เป็นปุ๋ยที่กรดอะมิโน 18 ชนิด 3. เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วนธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม 4. เป็นปุ๋ยที่ สกัด เป็นปุ๋ยอินทรีย์วัตถุสกัดจาก ถั่วเหลืองและนม 5. เป็นปุ๋ยที่มีเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดินที่จะมาทำลายรากทุเรียนนะครับเรามาใส่กันเลยนะครับ ใส่กันเลย ใส่1กำมือนะครับ นี่ โดยรอบทรงพุ่มนะครับ ใส่ต้นเดือนกับกลางเดือน โอเค ถ้าท่านใดสนใจเรื่องการดูแลทุเรียนและปุ๋ยทุเรียน ทักมาได้เลยที่เพจอัศวินเกษตรออนไลน์ เบอร์โทรศัพท์ 062-494-7878 ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ